ในการสร้างบัญชีส่วนบุคคลนั้น จะปรากฏช่องในการกรอกรายละเอียดสำหรับผู้ใช้งาน ซึ่งมีความจำเป็นในการระบุรายละเอียดส่วนบุคคล โดยส่วนใหญ่จะเป็นชื่อนามสกุล ซึ่งจำเป็นในการระบุเพื่อทราบเจ้าของบัญชี ถัดไปคือ ชื่อผู้ใช้งาน ที่จะสามารถระบุบัญชีของผู้ใช้งานกับระบบ ซึ่งต้องไม่ซ้ำกับผู้ใช้งานอื่น และสุดท้าย รหัสผ่าน ซึ่งจะต้องใส่รหัสผ่านตามข้อกำหนดการใช้งานของการตั้งค่าบัญชีที่แตกต่างกัน ซึ่งจำเป็นต้องกรอกซ้ำเพื่อยืนยันในการใช้งานรหัสผ่าน โดยในการสมัครบัญชีโดยส่วนใหญ่นั้น ถ้าติดปัญหาในข้อใด ระบบจะแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบและปรับเปลี่ยนตามเงื่อนไข ในการสร้างบัญชีส่วนบุคคลนั้น จะปรากฏช่องในการกรอกรายละเอียดสำหรับผู้ใช้งาน ซึ่งมีความจำเป็นในการระบุรายละเอียดส่วนบุคคล โดยส่วนใหญ่จะเป็นชื่อนามสกุล ซึ่งจำเป็นในการระบุเพื่อทราบเจ้าของบัญชี ถัดไปคือ ชื่อผู้ใช้งาน ที่จะสามารถระบุบัญชีของผู้ใช้งานกับระบบ ซึ่งต้องไม่ซ้ำกับผู้ใช้งานอื่น และสุดท้าย รหัสผ่าน ซึ่งจะต้องใส่รหัสผ่านตามข้อกำหนดการใช้งานของการตั้งค่าบัญชีที่แตกต่างกัน ซึ่งจำเป็นต้องกรอกซ้ำเพื่อยืนยันในการใช้งานรหัสผ่าน โดยในการสมัครบัญชีโดยส่วนใหญ่นั้น ถ้าติดปัญหาในข้อใด ระบบ การตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัย ควรมีคุณสมบัติดังนี้ ความยาวรหัสผ่านขั้นต่ำควรจะมีจำนวนตัวอักษรอยู่ที่ 8-16 ตัวอักษร รหัสผ่านไม่ควรที่จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนตัว เช่นเบอร์โทรศัพท์ วันเกิด หรือชื่อจริงและนามสกุล หรือตั้งรหัสผ่านจากคำศัพท์ที่ง่ายต่อการอ่าน รหัสผ่านควรจะมีองค์ประกอบทั้งตัวเลข ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก และอักขระพิเศษ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ละเว็บไซต์ ว่าจะใช้รหัสผ่านในรูปแบบไหน รหัสผ่านควรมีความซับซ้อนมากพอ แต่ผู้ใช้ควรจะจดจำรหัสผ่านได้ด้วยตนเอง ห้ามแบ่งปันรหัสผ่านให้กับคนอื่น หรือจดจำรหัสผ่านไว้ที่ไหนสักแห่ง เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จ ควรเพิ่มกลไกการพิสูจน์ตัวตน โดยแนะนำให้ใช้ในรูปแบบแอปพลิเคชัน หรืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการพิสูจน์ตัวตน และควรที่จะลงชื่อออกทุกครั้งเมื่อมีการใช้งานผ่านอุปกรณ์สาธารณะ การพิสูจน์ตัวตน เป็นกระบวนการที่ใช้ในการยืนยันว่าผู้ใช้ดังกล่าวเป็นเจ้าของข้อมูลที่ผู้ใช้ต้องการเข้าถึงบัญชีนั้นเป็นเจ้าของตัวจริง โดยปัจจุบันแนวทางการพิสูจน์ตัวตนมีหลากหลายวิธี โดยในกรณีนี้จะยกตัวอย่าง 2 วิธีที่เป็นที่นิยมในการเข้าถึงข้อมูล วิธีแรกเป็นวิธีการพิสูจน์ตัวตนด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมสูงมากในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล โดยที่ผู้ใช้จะต้องกรอกชื่อผู้ใช้งาน ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชื่อที่ผู้ใช้ตั้งขึ้นมาเอง หรือเป็นอีเมลของผู้ใช้ ร่วมกับรหัสผ่านที่ผู้ใช้ตั้งขึ้นมาเอง วิธีที่ 2 การพิสูจน์ตัวตนด้วยระบบ 2 ปัจจัย เป็นแนวทางในการพิสูจน์ตัวตนที่เสริมความแข็งแกร่งในการพิสูจน์ตัวตนด้วยชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน โดยวิธีดังกล่าวมีแนวทางในการพิสูจน์ตัวตนได้หลากหลายวิธี ประกอบด้วย วิธีการยืนยันตัวตนด้วยรหัสผ่านชั่วคราว วิธีการยืนยันด้วยรหัสผ่านชั่วคราวที่ได้มาจากแอปพลิเคชันพิสูจน์ตัวบุคคล และระบบยืนยันตัวตนด้วยอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการยืนยันตัวตน